ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
โอ้ยวันนี้อยากได้รหัสจริงๆเลยรหัสฟรีๆอ่ะเอามันน่าจะไม่มีฟรีนะขอ login ก่อนละกันด้วย Facebook อะนะร้าน crystalshop โอ้โหเติมเงินรวดเร็วทันใจได้ไวแน่นอนนะครับโอ้โหบอกเลยบอกเลยแจ่มแมวแจ่มแมวไหนขอดูสิเฮ้ยอันนี้คืออะไรสุ่มหมอสุ่มของได้ด้วยเหรอ spin ของมีด้วยว้าว oh my god โอ้อยากได้มากๆเลยนะแต่ว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะซื้อสินค้า item หรือว่า ไอ ดี เกมเออว่าเราได้อยากได้ ไอ ดี เกมด้วยไหนขอดูดิโอ้ ฮู้ ซื้อมาแจก เอฟ ซี ดีกว่าอืมอย่างนี้นะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ถ้าถึงบอกเลยแจกรหัสนี้แน่นอนคอมเมนต์กันด้วยชื่อ Facebook กันนะโอเคใครกดแล้วก็ let's go ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้าน crystalshop เนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู มาคุณผู้ชมก็คือว่าผมทำการซื้อรหัสนะครับผมด้านของ Blox Fruits ไหมรหัสเทพพรีเมียมอะนะโอ้โหขายแล้วตังผมไม่น่าพอนะคุณผู้ชมโอ้ขายแล้วเต็มเลยว่ะเอ่อแป๊บหนึ่งนะโอ้รหัสเทพโอ้มีคนซื้อด้วยเหรอวะเดี๋ยวขอดูละเอียดอันนี้ที่หกร้อยกว่าบาทอะอ๋อมีผลเงามีโอเคพิมพ์ไทยได้ไอดีสะอาดนะครับมีท่าครบ superhuman โอ้โหคือชิลมากเลยอันนี้ผมขอซื้อรหัสธรรมดาดีกว่าเนาะเนี่ยเออแบบราคาสุดคุ้มมานะโอ้นี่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 เลยนี่เลยนี่เลยอันแรกเลยดีกว่านะโอเค level max มีผล diamond ไม่ถาวรนะ electro โอ้มี electro ด้วยนะอืมผลอื่นไหมมีผลอื่นไหมผลไหนผลได้ไม่ถาวรคือผมคือผมจะสังเกตแค่ผลนะอ่าผลสายฟ้าไม่ถาวรเอามังกรเลยไหมดีไหมถ้าเจอก็ดีนะฟีนิกซ์ถาวรโอเครหัสนี้เออฟีนิกซ์มันก็จอกนี่หว่าใน Blox Fruits อะนี่ลืมไปลืมไปเออลองหาลองหาหาดูนะคุณผู้ชมผลพิษเออเพิ่มใส่ตะกร้าไปดิครับรออะไร เอาผลพิษนี่แหละคุณผู้ชมสองร้อยหกสิบเก้าบาทโอเคเติมเงินเลยดีกว่าก็ระบบเดิมนะครับผมก็คือระบบกริปนั่นเองนะครับผมระบบกริปของนั่นเองเนาะ easy อยู่แล้วระบบกริปนะคุณผู้ชมครับใครใครก็รู้ว่าต้องเติมยังไงกดเติมเงินไปครับผมนี่เลยมันเท่าไหร่นะมันกี่บาทนะแป๊บนึงนะมันกี่บาทนะสองร้ ร้อยหกสิบเก้า บาท เราเติมไป สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยกว่าแม่งรวยจัดเลยนะครับเข้ามานะผมก็คือเข้าหน้า wallet ไปใช่ไหมคุณผู้ชมเลื่อนไปนะครับแล้วก็ตรงดูอื่นๆอ่ะเออแล้วก็สร้างซองขวัญไปนะครับสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับแต่เราเออสองร้อยหกสิบเก้า บาทนั่นแหละเนาะแล้วก็แบ่งจำนวนเท่ากันหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยเราสร้างซองเปาเสร็จปุ๊บเราก๊อปคัดลอกลิงก์แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยโอเค ใส่ไปเลยอ่าเรียบร้อยนะครับผมเติมเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการไปซื้อเลยเนาะโอเคดูในตะกร้านะครับนี่สั่งซื้อเลยร้อยซื้อเรียบร้อยสั่งซื้อซื้อสำเร็จนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอารหัสไว้นะครับผมก็เดี๋ยวใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมทำการเข้าไปเลยดีกว่ารหัสนะโอเคปะลุยเข้าเซิร์ฟดีกว่าเข้ารหัสดีกว่า เอาละทุกคนนะครับผมก็ไปกดตรงที่กล่องจดหมายนะมันจะมีรหัสให้ดูเลยเว้ยคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการซื้อในครั้งนี้ผมจะแจก เอฟ ซี ของผมเองเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่าอู้ level max นะครับอู้มีดาบด้วยมีดาบด้วยอู้มีผลพิษด้วยนะแต่ไม่ถาวรนะสิประเด็นอู้แต่ก็ถือว่าดีนะครับนี่มีของหมดเลยนะครับผมไหนขอดูซิโอ้การอัพเวลก็โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆไปอัพเองนะตรงนี้นะครับผมโอ้ก็ถือว่าดีนะครับผมในการได้รหัสฟรีมาอย่างนี้นะครับก็มีฮาคงฮาคิหมดยังฮาคิ วี สอง ยังไม่ได้ทำนะครับก็มีแค่ฮาคิ วี หนึ่ง หรือเปล่าน่าจะใช่นะ วี สอง วี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับมันจะมัวมัวไอ วี หนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับการซื้อ ไอ ดี ไก่ก็ประมาณเดียวกันเฮ้ยถือว่าคุ้มนะเนี่ยได้ของมาแต่ว่าเองต้องไปฟาร์มอีกนะในราคาสองร้อยกว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าไฟด้วยนะครับเราไปซื้อรหัสมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนรหัสของเราเลยรหัสเป็นรหัสสะอาดนะครับผมไม่ได้เป็นรหัสที่แบบเออมีเมลมีอะไรไม่มีนะบอกเลยก่อนนะก็ว่าคือใครอยากจะได้เนี่ยก็ไปเติมไปฟาร์มกันเองแล้วกันนะครับอันนี้ผมขอฟาร์มให้น้องๆหน่อยแล้วกันเนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเคมาดิครับตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยก็ลองไปซื้อนะครับผมร้าน crystalshop นั่นเองนะครับเอาละวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครอยากได้รหัสนี้คอมเมนต์มากดไลค์มากดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไหมอืมใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นะครับผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเราได้รหัส ไอ ดี ฟรีมาแบบโอ้ชิลๆนะครับ let's go วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชม